สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมมีตำซั่วขนมจีนแซลมอนนะครับผมวันนี้จัด ของแซ่บอีกแล้วนะครับผมมาไม่พูดมากเสียเวลาครับคุณผู้ชมท้องแบบ
ร้องกรุกกรุกเลย
หิวมาก <laughs> เอาเอาไว้นี่ดีกว่าเนาะ
โอ้โห
เออวางนี่ดีกว่า มันบังหน้าบังตานะคุณผู้ชม
เอางั้นเลยเหรอ ขอสักหัวนึงเลยผมอะ
เอาเอาเอาไปไป
นั่นแหละ แทนข้าวเหนียว <laughs> ไข่ล้ำขนาดจะแล้วเนี่ย
ล้ำแน่นอนคนทำเอีย
มันล้ำหรอก
เดี๋ยวแซลมอนคุณผู้ชมนี่
โอ้ย
มานะครับแซ่บๆเลยคุณผู้ชม อืม
นี่
อืม
อืม
จะอมครับ
แมงวัน
อืม
อืม ทำไมเหมือนเหมือนแซลมอนดองเลยอะ
ดองเลย
ฮะ โหอร่อย
เส้นก็มีเนี่ยเส้นที่เขาใส่ไปเนี่ย
มันบ่สะใจมันลื่น
เนี่ย
<laughs> มันลื่น
<laughs>
กินอย่างนี้โอเคกว่า
โอเค
ใช่
มาครับผู้ชมผักมีสองอย่างผักบุ้งกับผักชะอมครับผม
ขอคำใหญ่ๆเลยผมหิวข้าว
นะครับอืม
นี่เลย
แซ่บ
อืมนี่
จุ่มน้ำตำข้างหน้า น้ำตำอยู่ข้างหน้า
อืม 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 อร่อย
มันเป็นจะได้เหรอฮือฮือ <laughs> บอกคุณผู้ชมเลยนะ
วันนี้แบบ
มันล้ำมันนัวมันแซ่บบอกคุณผู้ชมได้
ออก ออกเผ็ดแซ่บ ออกหวาน คือง่ายคือวันนี้หวานนำ
อ่าวันนี้พี่
อร่อย
วันนี้คือ ยางมะละกอเข้าตาเลยคุณผู้ชมไปสอยมะละกอนะครับผมก็เลยไม่ไม่ขูดมะละกอเลยแสบตาครับครั้งนี้
หงุดหงิด ก็ว่าทำไมมันมีเส้น
ตาแดงเลยเนี่ย ไปสอยมะละกอกะว่าจะมาขูดใส่นะครับผมยางหยดใส่ผมก็เลยไม่ขูดมะละกอใส่เลย
อืม
<laughs> กินพักแรงไม่จะเป็นซ้างของเขา
ขอกินเส้นก่อนพักเก็บที่หลัง นี่นะคำใหญ่ๆ อืม
พักบุ้ง
ขนมเส้นกำใหญ่เหรอบอพอเข้าปากไปเหลือน้อยเดียว
ปากคนใหญ่
อืม อืม
อันนี้เป็นเส้นขนมจีนที่เขาทำเองกับบ้าน
เส้นทำมือ
อ่าใช่มันจะหอมมากคุณผู้ชม เส้นข้าวหมักแล้วก็ทำเองอ่ะ มันจะหอม
ซึ่งมันต่างจากเส้นที่เขาทำแบบว่าใช้เครื่องเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะหอมต่างกัน
ใช่
ข้าวหมัก สุด
กุ้งหวาน อืม
กุ้งสดครับ
เดือนธันวาแล้วพี่เกม
ทำไม
ใกล้จะแบบว่าปีใหม่เราจะได้แบบเริ่มต้นใหม่
เนาะ
กับคนที่ดีกว่า
ไม่แสบตาเลยพูดเลย
<laughs>
จะเจอไหมล่ะคนดีอ่ะไม่เห็นเคยเจอเลยเนี่ยคนดีๆไม่ได้คนทิ้งเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฮะ
อาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้ใครสักคนหนึ่งอะ
อ่า
แต่จริง ถ่ายคลิปก็มีความสุขแล้วไม่ต้องหาแฟนหรอก
เนาะ
ใช่
อยู่แบบสดๆใช่ไหม
อยู่แบบอย่างนี้ก็มีความสุขแล้วเชื่อผมดิ
แสบตา
<laughs> ตัดบทเร็วจัง
จริงคุณผู้ชมแสบตาเนี่ย
<laughs> ตาแดงเลยนะพี่เกมอะ
แดงเลยผมล้างน้ำอ่ะ
โอ้โหอร่อยมากเลยวันเนี้ย อืม
มันติดมือ เส้นอ่ะ <laughs>
อืม ทำอย่างนี้กินง่ายกว่าเยอะเลยพี่เกม
นะ
เอามาแบ่งฉีกกินอย่างเงี้ย โอ้ พัน ไม่เน้น
อืมกุ้งเด้ง
ไม่เน้นซอยคำเล็ก กินคำใหญ่เลย
กุ้งเด้งหวานมาก ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวประมาณนี้อร่อย
อุ้ยกุ้งแบบว่า
ก็จะ
เด้งเหมือนแก้มเธอเลยอะ
อืม
เนาะ
เคยหอมนะกะ นะ เคยหอมไหมยังไม่เคยหรอก
เนี่ยพี่เกมเป็นคนที่ชอบพูดก่อนที่ผมจะพูดนะคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
ก็พูดไม่ได้มันไม่ดี
คือ ไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่าไม่เคยหอมแก้มใครหรอกคุณผู้ชม
ไม่ดี
ใครอย่าไปให้หอมอ่ะหน้าแบบนี้
น่ารักอย่างนี้อ่ะ
อืม บอกให้ไปตัดผมก็ได้สภาพนี้มาคุณผู้ชมดูสิ
วัยรุ่นเนาะ
จริง กินได้นี่ผักชะอมนี่อืมไม่กินเลย
ผักบุ้งอยู่
อืมชะอมบ้าง โอ้โห ยมนักนัก หิวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คืออะไรเข้าไปเต็มปากอะ คำใหญ่กว่าพี่เกมประมาณสามเท่า เออ พอแล้ว แล้วเพิ่งกินแล้ว ใจะเย็นเยอะเกิน
สองกรัมกับหมดเลย
ก็ลดลงมาหน่อยมันใหญ่เกินเคี้ยวยาก
อืมไม่ต้องซิกม้วนใส่เลย นั่นละอืม ทำเหมือนตะกอนตะกอนกำใหญ่ที่ไปกะ
ใหญ่กว่านี้เมื่อก่อนอ่ะ
เออเอา อืม
อืม เออเออเออ เบาๆก็ได้
ทำไม ก็บอก
เหงือกเหงือก
กินแบบดุดัน อร่อย อืมนี่แหละ
อืมอืม
กินแบบเนิบๆเนี่ยอร่อยยังไง กินของ ต้องดุดัน
เหงือกไปแล้ว
อืมอืม แซลมอนคุณผู้ชม จุ่มน้ำขึ้นมา
อืม
อืม แซลมอนหวานมากเนาะ น้ำดองโชยุอืม
เป็นเพราะเราดองมาด้วยแหละ
ใช่
อร่อยมาก
ช่วยกินไอ้ขนมจีนข้างนอกเนี่ยหมด จะเหลือไหมไหมเนาะ นิดเดียว ซื้อมาโลนึงคุณผู้ชม โลนึง
เมื่อกี้คือหมดเข่งเลยเหรอ
อืมหมดแข็งแล้ว
สุดยอดกระเพาะคนเราเนาะ นิดเดียว
ทำมาเป็นถาดเลย
หมดเยอะอยู่
น้องช่วยพี่กินหน่อยลูก
เอาเลยผมกินไปตั้งเยอะแล้วอิ่มพี่เกม
อ้าว สี่คำนึง
มาอ้าวอยากแล้วตัวเองกินน้อยเดียวอ่ะโอ้โห
ก็ตัวเองปากใหญ่อะกินเยอะๆสิเนาะคุณผู้ชมเนาะนั่นแหละนะ
อ๋อคือแบบอยากให้ผมโต
อืม นั่นแหละ
อิ่มพอดีเลยเนาะ
มันต้องหมด ถ้าหมดถือว่าอิ่มพอดี
อืม
อยากให้กินให้หมดอ่ะคุณผู้ชม แต่เราก็กินขนมจีนข้างนอกไปเยอะมากเลยนะ
ใช่
<laughs> เหลืออีกเป็นครึ่งถาดคุณผู้ชมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกินกันต่อนะคุณผู้ชมเราท้องรถก่อนนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำด้วยกัน วันนี้ผมก็ตำแซลมอนกุ้งสดนะครับผมตำมั่วตำซั่วนะครับผมใส่ขนมจีนเข้าไปนะครับแซ่บมากๆนะฮะขนมจีนอยู่ข้างนอกหนึ่งเข่งก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยมาก ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย